ครับ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกนะครับ คือการ บล็อก passive ใส่ตัวฮอรัสมืดนะครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันที่ชั้น 4 นะครับ กับหอ Hell ประจำเดือนสิงหาคมนั่นเองนะฮะก็ ชั้น 4 เนี่ย จินมืดกลับมาอีกแล้วนะฮะกับเงื่อนไข 2 เงื่อนไขคือการบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับ ก็คือ buff สีฟ้าทั้งหมด ไม่สามารถใช้ได้นะครับ รวมถึง rune Will ด้วยนะไม่สามารถใช้ได้ และภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนั่นเองนะครับ ก็คือไม่สามารถ stun ได้ ไม่สามารถ freeze ได้ และไม่สามารถหลับได้นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นทีมนี้นะ 3 ตัวบนเหมือนเดิมนะครับ หัวน้ำแวมไฟกริฟฟอนไฟเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้เป็น อีฟิตไฟและตัวสุดท้ายเป็น คิงลมนั่นเองนะครับ เอามาลดเกรดมันนะฮะ ก็เป็นทีมบุกไปเลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็คือเหมือนกับชั้น 3 นะ บุกไปเลยนะ แต่ว่าเปลี่ยนใส่อีฟิตไฟเข้ามานะครับ เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยมีตัวที่เก่งด้วย passive เยอะตั้งแต่ห้องที่ 1 เลยนะครับ ก็จะใช้เป็นทีมนี้นะฮะ rune นะครับ ไทรอนนะครับ Despair Will นะฮะ ก็ Speed HP HP ครับ ฝึกเร็วๆ มีแม่นนะฮะ แวมก็เหมือนเดิมฮะ Violent Revenge นะครับ Speed Crit Rate HP นะครับ ถึกๆ เร็วๆ cri 100นะฮะ Griffon นะครับ Violent Focus สาย damage นะครับ ก็ Speed Crit Damage แล้วก็ HP นั่นเองนะฮะ ต้องมีแม่นด้วยนะ นี่แม่น 73 เลยนะ Griffon ไฟนะครับ อีฟิตไฟนะฮะ อันนี้เป็นสายสำหรับลงหอโดยเฉพาะนะฮะ ก็เป็น Violent กับ จริงๆ ไม่ต้อง Revenge ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสวนกลับก็ได้นะครับ เป็น Violent กับอะไรก็ได้นะครับ Speed HP HP นะ อันนี้ไม่ได้ใส่ เป็นสาย damage นะครับ ก็เน้นแบบว่าถึกๆไปเลยนะ เอาไว้ลงหอเป็นหลักนะฮะ ส่วน King ล่มนะครับ Violent Will สายถึกนะครับ 149 มีแม่นด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับ rune นะครับ ไปเราไปลุยกันฮะ จะเห็นว่าห้องแรกเนี่ย passive ก็มาหาโหดแล้วนะ มีมอลลี่2นะครับ sniper ลม3ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้อง ทำการ Oblivion ทั้งหมดก่อนนะ ย้ำว่าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ เราจะแทบจะไม่สามารถใส่ debuff อะไรมันได้เลยนะ เอา แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว Oblivion ไม่ติดเฉยเลยอะ แย่แล้วไอ้นี่มันนั่งแล้วอะ ผมว่าผมน่าจะตายนะ <laughs> คือเอาจริงปะก่อนที่ผัวน้ำเราจะออก skill อะอันนี้คือความยากของห้องแรกเลยนะ ก่อนที่ผัวน้ำจะออก skill อะ เราจะต้อง Oblivion ไอตัว sniper ลมก่อนเว้ย แต่ว่าก่อนที่เราจะ Oblivion sniper ลมอะ เราต้องไอ้นี่ก่อน เราต้องบล็อก passive ใส่ไอ้เงือกแสงก่อน เนี่ยแหละมันเลยยากนะฮะ ผมว่าผมโดนแน่เลยเนี่ย ยิง skill ไปก่อน โอ้ย เนี่ยอันนี้คือห้ามตีมันนะ เนี่ยตีไปยังไงก็ฉลับนะ ชั้นแรกเนี่ยห้องแรกนะต้องค่อยๆเล่นเลยนะ ต้องตั้งสติดีๆค่อยๆเล่นนะครับเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดผมปั่นไซโคนไปเนี่ย ผมก็จะโดนตัวขวาติดบัฟดาบแล้วมันก็จะยิงผมนะ เพราะงั้นห้ามนะฮะ ต้อง Oblivion ให้หมดก่อนนะครับ นี่สำคัญเลยนะ นี่ไงฉลับด้วย อ่ะอันนี้เราใช้ได้แล้ว เนี่ยเห็นปะ ต้อง Oblivion ให้หมดนะถึงจะใช้ได้นะโอ้ยเกือบตายเว้ย อ่ะ จิก โอ้ยจะตายแล้ว ฆ่ามัน เติม Oblivion เข้าไปฮะ เนี่ยแค่ห้องหนึ่งก็ ปวดหัวหนักแล้วนะ ยิงแคนซิ่งไปก่อน อันนี้ใช้ไปครับมันแช่ไม่ได้อยู่แล้ว ยิง นั่นแหละติดเอ็กมา เอฟเกตฮะ สวย นี่นะถ้าเกิดว่าเรา Oblivion มันได้หมดอ่ะมันจะง่ายนะแต่ไอ้ที่ยากอ่ะคือช่วงแรกที่เราจะต้องแบบ เอาไปพิษไฟคอยทำ debuff อะไรอย่างเงี้ยฮะยากอะช่วงแรก ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ โดนมันยิงไหมเนี่ยโอ้ย ลดเกตต้องลดเกตให้ติด โอเค ยังรอดอยู่อะ อย่างเงี้ยถ้าผัวน้ำใครไม่ถึกพอนะ รับรองอะเรียบร้อยอะ <laughs> นี่ผัวน้ำผมเลือดตั้ง 24,000 นะผมยังเกือบตายอะ ผมบอกว่า ถ้าไม่ถึกพอนี่เรียบร้อยนะ ก็ค่อยๆเล่นไปอะมันผ่านได้นะแต่ว่ามันจะยากหน่อยนะไอ้ห้องแรกนี่ยากจริงๆนะ อ้าวก่อแตกก็ไม่ติด เนี่ยยิงยัด sniper ลมไปก่อนนะ ลดเกตมัน ก่อแตก นะ ฆ่ามันเลยฮะ โอเคโอ damage มันหมดแล้ว เนี่ยลดเกรดแม่งเลยฮะเพื่อความชัวร์ฮะ ไม่งั้นมันยิงหัวน้ำผมแน่นอนอ่ะ รี skill มา อย่างเงี้ยใจเราต้องสู้ฮะเหลือนิดเดียวเราก็ต้องสู้ฮะ เหลือมอลลี่ตัวเดียวครับ รี skill ก่อน นะฮะเดี๋ยว cooldown ไม่มีฮะ เฮ้ยเกือบตายนะห้องแรก อ่ะห้องที่สองมันจะง่ายแล้ว ห้องนี้ง่ายนะ Cowgirl 5ตัวมืด3ตัวแสง2ตัวก็ นั่นแหละตีตัวไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ว่า ก็ Oblivion ใส่ Cowgirl แสงไปก่อนนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องมายิงลดเกรดเกาะแตกเรานะ อันนี้กดนี่ไปก่อนนะเกรดมันน้อยฮะ เฮ้ยเกาะแตกก็ไม่ติด มันเป็นยังไงเนี่ยทุกคน ไม่ติดอะไรเลยเนี่ย ปัดลดเกรดไป มี skill อะ ค่อยๆเล่นนะพยายามดูเกรดดีๆแล้วก็ คุม monster ให้อยู่นะเราก็จะเล่นง่ายนะฮะ อ้าวลดเกรดไม่ติดอีกแล้ว โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ยังถึกอยู่ฮะ <laughs> ลุ้นเอานะว่าจะตายเปล่า <laughs> ถ้าผมลดเกรดไม่ติดอาจจะตายก็ได้นะ เอาละลุ้นเอา ลดเกรดให้หมดสวยงามฮะ ยังรอดอยู่นะอันเนี้ย อันนี้ยังไม่ต้องปั่นนะ ฮะแล้วเราก็ยัดมันทีละตัวเนี่ยนะฮะ แจกก่อแตกแล้วก็ยัดมันนะ ฟัน วี skill ไม่แน่ ซ้ำเลยฮะ ได้อีก turn หนึ่งไหม ได้อีก turn หนึ่ง อันนี้ลดเกรดไม่ติดทีหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ไม่ไรฮะผมเอาคิงกดยัดไปเลยเนี่ยกดยัดแม่งเลยฮะ ติด2ตัวนะฮะ เกาะแตกไม่ติดอีก ต้องให้ลุ้นอีกแล้วเนี่ย <laughs> เกาะแตกก็ไม่ติด โอเคครับไม่น่ามีปัญหาแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราคุม monster ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะห้องนี้ อ่ะเดี๋ยวผมไปที่ห้องบอสเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับห้องบอสนะครับอันนี้ผมไปเล่นมาใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้เลือดหัวน้ำมันไม่พอฮะแล้วพอมันทำ debuff ไม่ติดเนี่ย มันก็เลยตายนะโอเคครับสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกนะครับคือการ บล็อก passive ใส่ตัวฮอรัสมืดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่บล็อก passive ของฮอรัสมืดก่อนเนี่ย มันก็จะเด้งเกตแล้วมันก็จะมากวนที่ฝั่งเราเนี่ยเรื่อยๆนะครับอ่ะ เรารี skill จินมืดก่อนนะครับ ไม่ให้มันใช้ skill 2นะเพราะว่าถ้ามันสาด skill 2มาเมื่อไหร่เนี่ยซวยละ สวยนี่คือแบบเราอาจจะแพ้เลยนะ พอ passive ฮะโอ้โหแย่ละ อันนี้แย่ละ slow ไม่ติดเลยนะ ต้อง re skill นี่ก่อนนะ เมื่อกี้ผม slow มันไม่ติดเลย เอ้ยทำไม slow ไม่ติดเลยอะ บล็อก passive นะฮะออไฟ มันจะเด้งเกตให้มันเด้งไปฮะ ให้มันหิวไปก่อนนะ โอ้ยจะตายแล้วเพื่อน re skill ไม่ลดเกตอีก หัวน้ำผมจะตายแล้วเนี่ย โอเคครับพอเราบล็อก passive ใส่ ฮอรัสมืดหมดแล้วใช่ไหมเราก็เกาะแตกไอ้นี่เลยฮะเกาะแตกบอสเลยฮะแล้วเราก็ตีบอสฮะ slow โอ้ย แม่งได้ turn ก่อนอีก เอาต้านทาน แหม อะไรจะขนาดนั้นนะ จิกบอสครับ ขอเย็กทีหนึ่งได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมกลัวแม่งได้ turn ก่อนนะ โอเคครับขอได้ขอได้ <laughs> เหนื่อยฮะลุ้นเหนื่อยฮะเพราะว่ามัน พอมันไม่ติดอะ พอมัน debuff ไม่ติดอะมันเหนื่อยฮะ จิกไปฮะจิกบอสเลยจิกบอสเลยฮะ ก่อนที่เราจะตายนะ เราก็พยายามอย่าให้ฮอรัสมืดเนี่ย หลุดจาก Oblivion นะเพราะว่าพอมันหลุดจาก Oblivion ใช่ไหม มันก็จะกลับมาเด้งเกตนะครับเพราะฉะนั้นก็ พยายามยิงให้มันเป็น2 turn ไว้นะฮะ โอเคครับน่าจะผ่านแล้วแบบนี้ โอ้ยไม่ตายด้วย <laughs> ยิงแม่งเลย <laughs> โอเคครับ อันนี้ซวยนะแม่งลดเกรด slow เลยไม่ติดเลยตอนแรกนะครับเกือบแพ้เหมือนกันนะ อย่างที่บอกรอบแรกผมก็แพ้นะครับเพราะว่า เลือดหัวน้ำไม่พอนะฮะก็เลยต้องเล่นใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการผ่านชั้น4นะครับก็จะมีห้องที่1ที่ยากนะครับกับห้องบอสที่ยากพอๆกันนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็3ดาวได้นะครับโอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะเดี๋ยวเจอกันชั้น5นะครับ มาดูที่ชั้น5ตัวอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะ พาลาดินน้ำ ชั้นใหม่ปะเนี่ยโอเคไว้เดี๋ยวไว้ผมไปลองลงดูก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ